สวัสดีครับ ผมนาย Suriya Sumali ศูนย์สองหนึ่ง บัญชีสามทับหนึ่ง เรื่องการบัญชีสินค้าและระบบใบสำคัญ บทที่ ห้า การจัดทำและนำเสนองบการเงินของธุรกิจซื้อขายสินค้า ผู้มีหน้าที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม หนึ่ง ผู้มีหน้าที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ได้แก่ผู้ประกอบกิจการที่มีรายรับจากการขายสินค้าหรือให้บริการเป็นปกติธุระเกินกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อปี สอง ผู้ประกอบกิจการการขายสินค้าหรือบริการซึ่งมีแผนกงานที่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามีการดำเนินงานและการเตรียมการประกอบกิจการอันเป็นเหตุให้ต้องมีการซื้อสินค้า สาม ผู้ประกอบการอยู่นอกราชอาณาจักรและได้ขายสินค้าหรือให้บริการในราชอาณาจักรเป็นปกติธุระ โดยมีตัวแทนอยู่ในราชอาณาจักร ให้ตัวแทนเป็นผู้มีหน้าที่รับผิดชอบในการจดทะเบียน ผู้ประกอบการที่ไม่ต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม หนึ่ง ผู้ประกอบการที่มีรายรับจากการขายสินค้าหรือให้บริการไม่เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อปี สอง ผู้ประกอบการที่ขายสินค้าหรือให้บริการที่ได้รับการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มตามกฎหมาย สาม ผู้ประกอบการที่ให้บริการจากต่างประเทศ และได้มีการใช้บริการนั้นในราชอาณาจักร สี่ ผู้ประกอบการที่อยู่นอกราชอาณาจักรและเข้ามาประกอบกิจการขายสินค้าหรือให้บริการในราชอาณาจักรเป็นครั้งคราว ห้า ผู้ประกอบการอื่นตามที่อธิบดีจะประกาศกำหนดเมื่อมีเหตุอันสมควร รูปแบบการจัดทำและนำเสนองบการเงิน การจัดทำและนำเสนองบการเงินจะต้องปฏิบัติตามมาตรฐานการบัญชี และมาตรฐานการรายงานทางการเงินของสภาวิชาชีพบัญชีในพระบรมราชูปถัมภ์ และต้องมีรายงานย่อตามประกาศกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ซึ่งกำหนดไว้ ห้า แบบคือ หนึ่ง ห้างหุ้นส่วนจดทะเบียน ต้องมีรายการย่อตามที่กำหนดในแบบหนึ่ง สอง บริษัทจำกัด ต้องมีรายการย่อตามแบบกำหนดในแบบสอง สาม บริษัทมหาชนจำกัด ต้องมีรายการย่อตามที่กำหนดในแบบสาม สี่ นิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศ ต้องมีรายการย่อตามที่กำหนดในแบบสี่ ห้า กิจการร่วมค้าตามประมวลรัษฎากร ต้องมีรายการย่อตามที่กำหนดในแบบห้า งบการเงินของธุรกิจซื้อขายสินค้าที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม วิธีบันทึกบัญชีสินค้าคงเหลือแบบสิ้นงวดและแบบต่อเนื่อง งบการเงินของธุรกิจซื้อขายสินค้าที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม จะมีบัญชีเกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่มขึ้นมา เช่น ภาษีซื้อ ภาษีขาย ภาษีมูลค่าเพิ่ม เป็นต้น หนึ่ง การจัดทำและนำเสนองบการเงินของธุรกิจซื้อขายสินค้าที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม วิธีบันทึกบัญชีแบบสิ้นงวด สอง การจัดทำและนำเสนองบการเงินของธุรกิจซื้อขายสินค้าที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม วิธีบันทึกบัญชี สินค้าคงเหลือแบบต่อเนื่อง งบการเงินของธุรกิจซื้อขายสินค้าที่ไม่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม วิธีบันทึกบัญชีสินค้าคงเหลือแบบสิ้นงวดและแบบต่อเนื่อง งบการเงินของธุรกิจซื้อขายสินค้าที่ไม่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม จะไม่มีบัญชีเกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่ม เช่น ภาษีซื้อ ภาษีขาย ภาษีมูลค่าเพิ่ม เป็นต้น